โอ้สนุกจังเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยปีนเก่งจังอุ้ยอุ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วพี่ไปไหนแล้ว โอ้โหนด้วย โหนด้วยโอ้
ระวังตกลงมา
เดินดีๆนะครับ
มันแข็ง
ใช่เป็นไม้มันแข็ง
ไม่อันนั้นไม่แข็ง
อ๋อมันอ๋ออันนู้นมันโยกเยกได้ใช่ไหมอันนี้ไม่โยกเยกใช่ไหมลูก
แม่ก็ให้ข้ามลาวาสิ
อ๋อเขาว่าข้ามลาวา
อันนี้ก็ข้ามลาวา
อือ
นั่นลาวาสีส้ม
อ๋อนั่นลาวาสีส้มๆ เอาแล้วไปเหยียบลาวาได้ยังไงงั้น
ลงไปทางไหน
อาป้า
ครับ
นี่
สนุกจังเลย
ลาวาเริ่มร้อนขึ้น
เริ่มร้อนขึ้น
ลาวาเริ่มกระฉูดขึ้น
อ๋อลาวากระฉูดอีกแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้วหนีลาวามาแล้ว โอ้ เอาไหนลาวาตรงไหนอย่าลงมานะเดี๋ยวโดนลาวานะ เอาข้ามลาวามาเร็ว โอ้ย หนีข้ามลาวามาแล้ว
เอามามีนั่งชมมาตรงนี้ ปะ
เดี๋ยวถ่ายพี่เวลอยู่ โยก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 เยกโยกเยก
โอ้ โอ้ยสุดคม
นะ
สองสุด เปิดอื้อเหรอ เปิดอื้อเหรอ
น่ะ
ทำหน้าแบบนี้
พี่เวียว่าแม่ทำอะไร
เห็นไหมถ่ายด้วย ไปไหน
ตรงนี้ ระวังนะ
เอาเดินขึ้นไปเลย เดินได้ไหม โอ
เหมือนปวดท้องเลย้ อ่ะเดี๋ยวโดนในนี่เห็นไหม
เอาของออกก่อน เล่นพอยัง
ปวดท้องบอกว่าปวดท้อง ปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ไปเร็วไปเร็วมาเร็ว เดินมาเดินมา
มันเป็นเก้าอี้